ทำไมวันสงกรานต์ถึงนิยมใส่เสื้อลายดอกกันนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเสื้อลายดอกไม่ได้เป็นวัฒนธรรมของประเทศไทย แต่เป็นแฟชั่นที่มีอิทธิพลมาจากชาติตะวันตก ก็คือเสื้อฮาวายของทางสหรัฐนั่นเองนะครับพอคนไทยนำเข้ามาใส่ก็เกิดความนิยม ประจวบเหมาะกับการหาช่วงเทศกาลในการใส่ ก็เลยกลายเป็นค่านิยมที่ได้รับการยอมรับกันโดยทั่วไปว่าจะใส่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์แต่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากกวีสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 3 ที่บอกเล่ารสนิยมในการเล่นสงกรานต์ของคนไทยไว้ว่า คนไทยเนี่ยแต่งตัวแบบสบายเล่นกันตามลักษณะชนชั้น ชุดไทยหรือชุดลายดอกที่ปัจจุบันกำหนดให้แต่งในช่วงสงกรานต์ไม่เคยมีอยู่และไม่พบในสังคมชาวสยามนะครับ ดังนั้นจึงอธิบายได้ว่าการใส่ชุดลายดอกเพิ่งขึ้นมาทีหลังนะครับ เป็นเพียงข้ออ้างในการยึดเหนี่ยวอัตลักษณ์สำหรับเทศกาลสงกรานต์ในปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจเสื้อพิมพ์ลายต้อนรับวันสงกรานต์ใส่รูปใส่ข้อความได้ลงบนเสื้อ ทางเรามีบริการสกรีนด้วยระบบ DTG ให้สีคมชัดเก็บทุกรายละเอียดไม่หลุดล่อน เนื้อผ้าใช้ยังเป็นผ้าคัตตอนอีกด้วยนะครับ สนใจติดต่อใน inbox หรือตามลิงก์ที่ทิ้งให้ไว้ได้เลยนะครับ